สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P New สุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ อ่าครับ วันนี้พามาดู เอ่อ รถขุด โกเบนะครับ โกเบซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ จะทำอะไรกันนี่ โอ้ ถมบ่อนะครับ โอ้ไฟตะลุมเลย โครงการเขาครับ จะถมทำเอ่อ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาครับ
สอง ที วีไปกันคุณน้อยตรง
วันนี้อยู่กับทีมงาน มังกรทรัพย์
นี่เขียมเต้า นี่ เจียมยังสระไม่ตะตา น้อง
โอ้มังกรทรัพย์นี่
ตัวนาเวียกันน้องนี่เหรอ
นะครับมีแต่รถหล่อๆเลยครับ โดยเฉพาะรถนี้ครับโอ้ มาจากไหนนี่มอมแมมกว่าเขาเลยครับนี่
รอรอนี่ต้องจะคารีเขาจะนารี
โอ้รถหล่อ
โอ้รถตามเสไม่ได้ ตามตาม ตามเลย ต้องต้องนี่เสีย
อ่ารถไถสุดท้าย สุดท้ายและซิ่ง มีงานถมบอมาใดก็อย่าลืมทีมงานมังกรทรัพย์นะครับ ครับติดต่อได้ครับราคาคุยกันได้ครับ มาดูเขา เวียงดินมา ผมเป็นคันนานะครับ โอ้เจ้ารอเหลือเกิน เจ้าซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ย วันนี้ก็ ทีมงานมังกรทรัพย์อยู่ที่บ้านขยองนะครับ ตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มาทำปากบ่อนะครับ ถมที่หนองน้ำ เออลงมาทักทายกันหน่อยเร็วผมขับแมคโครนี่เขาเป็นไทยนี่ อ่าไม่สนใจครับ อืม อืมอืมกำลังคุยกัน ค่ายนี้ถือว่าดีนะครับ ดีครับ แรงอยู่ครับร้อยสี่สิบนี่ครับ ขุดวันหนึ่งนี่ ประมาณสองร้อยเที่ยว ร้อยกว่าสองร้อยเที่ยวน้ำมันประมาณ พันห้าถึงสองพันนะครับ ก็ ผมว่าถ้าประหยัดมันก็ประหยัดนะครับ พอฮอลพีช่วยจองสิ โอ้ยกเขายกล้อครับ โอ้ แต่ว่าการสวิงนี่เร็วมากเลยครับ อ้าวอ้าว ลงมาทักทายกันก่อน เออ ดูคนขับแมคโครโดยเซต้อมนะครับเซต้อม เซต้อมไพลิต ครับ อ้าว ยกล้อครับ อ๋อเขาบดอัด อ๋อ อย่างนี้นี่ ปากบ่อ ถ้าทำปากบ่อนะครับใกล้ๆก็ ร้อยห้าสิบครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้ครับ ถ้างานเที่ยวก็แถวหมู่บ้านก็ประมาณ ร้อยเก้าสิบครับรถละร้อยเก้าสิบ โอ้ คนขับแมคโครถือว่าฝีมือ เหมือนกันนั่นนี่ครับ เต็มอุ้มเลยครับ